มาอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคีย์บอร์ดที่เป็นรูปแบบ Mechanical แต่ราคาถูกมากๆนะครับวันนี้ผมมากับแบรนด์อะไรผมมากับ oker K428 Mix Backlit Mechanical Keyboard นี่คือชื่อของเขานะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆ แต่ฟังก์ชันถือว่าจัดเต็มสุดๆ มีไฟมินิ RGB ให้ด้วยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เริ่มต้นมากๆ ลองไปชมกันจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะ ตัวกล่องโดดเด่นพอสมควรเลยนะครับสำหรับ OKER ตัวนี้ทำมาคล้ายๆกับรุ่นพี่ของเขานะครับสีมิ้นท์ตัดดำสะดุดตามากๆ มีวางขายในท้องตลาดถึง 3 สีด้วยกันคือสีดำสีขาวและสีชมพูเลือกตามความเหมาะสมของตัวเองได้เลย ที่สำคัญคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรูปแบบ Mechanical ที่ราคาถูกมาก ใครอยากเริ่มต้นใช้คีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้เหมาะสุดๆเลยนะครับ interface USB ตัวนี้เป็น 2.0 นะฮะการใช้งานตัวนี้ 104 คีย์เลยกดได้แบบจัดเต็มแบบ Full Key ที่สำคัญสามารถกดได้สูงสุดถึง 50 ล้านครั้งด้วยกัน ซึ่งสวิตช์ของเขาเป็นของ Outemu นะครับ อันนี้ผมต้องย้ำกับทุกคนก่อน สุดท้ายน้ำหนักอยู่ที่ 840 กรัมนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะฮะ คู่มือการใช้งานพร้อมระบุการกดฟังก์ชันต่างๆ ทั้งไฟและมัลติมีเดีย พร้อมคีย์บอร์ดสามารถใช้งานแบบจัดเต็มได้เลย นี่แค่รูปแบบของสเปคและตัวกล่องนะครับ ต่อไปผมจะให้ทุกคนไปชมกันว่าดีไซน์และวัสดุของเขาเนี่ยนะครับจะมีไฟแบบไหน มีรูปแบบสวิตช์ยังไง และการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ลองไปชมกันนะฮะ การออกแบบเป็นรูปแบบคีย์บอร์ด Mechanical ราคาถูกมากนะฮะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้น มีรูปแบบไฟมินิ RGB ส่องผ่าน keycap ออกมาสวยงามเลยทีเดียว คีย์บอร์ดออกแบบมาเป็นรูปแบบ Full Keys 100% มีทั้งหมด 104 คีย์ ขนาดเล็กและบางมาก ด้านหลังปรับระดับได้ 1 ระดับด้วยกันปรับระดับได้ตามความเหมาะสมของทุกคน ตัวรูปแบบ keycap เป็นแบบทะลุภาษาอังกฤษแต่สกรีนภาษาไทยตัวหนังสือคมนะครับ แต่ถ้าไม่พอใจส่วนนี้สามารถปรับเปลี่ยน keycap ชนิดอื่นที่ตรงรุ่นของสวิตช์เพื่อนำมาใช้งานได้เช่นเดียวกันไม่ต้องห่วงสำหรับเรื่องนี้นะครับ วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดน้ำหนักปานกลางไปถึงหนักมีความแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอน สายเป็นรูปแบบสายถักขนาดกลางพร้อมกับพอร์ตที่เป็น USB สามารถเสียบแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนของสวิตช์เป็นของ Outemu นะฮะสามารถคลิกได้สูงสุดหรือมากกว่า 50 ล้านครั้ง ถือว่าเป็นค่าที่สูงพอสมควรเลยเหล่าเกมเมอร์ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับใครที่มือหนักตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน อธิบายเพียงเท่านี้มันก็คงไม่พอนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปผมจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงกันนะครับว่า Blue Switch ที่เขามีสำหรับตัวนี้ Outemu เนี่ยเสียงจะเป็นยังไง จะสนุกและมันอย่างที่ผมบอกไหมลองไปฟังกันนะครับ ต่อมาตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นส่วนสุดท้ายที่จะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ดีขึ้นนั่นคือส่วนของฟังก์ชันและมัลติมีเดียในการใช้งานส่วนนี้สำคัญมากๆในการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้สะดวก จะสะดวกอย่างที่ผมบอกไหมจะใช้งานยังไงบ้าง ลองไปชมนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้มีรูปแบบมัลติมีเดียถึง 12 ปุ่มด้วยกัน โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวก F1 ถึง F12 ลดเสียงเพิ่มเสียงกด Play กด Pause สามารถใช้งานได้ที่ส่วนนี้ รูปแบบไฟ Mini RGB ที่เขามีมาให้มีทั้งหมด 20 โหมด โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวกปุ่มของ Insert Delete จะมีสกรีนบอกเป็นตัวเลขตัวละ 5 โหมดนะครับ จะสามารถควบคุมได้ทั้งหมด 20 โหมด ก็ลองปรับใช้กันเต็มที่ชอบโหมดไหนก็เลือกโหมดนั้น ต่อมาจะเป็นโหมด Gaming Lighting ที่มีมาให้ จะมีทั้งหมด 8 โหมดด้วยกัน กดไปที่ฟังก์ชันบวก1ถึง8ที่เป็นตัวเลขด้านบนแถบด้านบนนะครับ เลือกตามแนวเกมที่เหมาะสมกับเราได้เลย ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับ จะมีโหมดสำหรับการใช้งาน Custom DIY สามารถใช้งานได้ตามใจเราในการตั้งค่าไฟนะครับ โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวก 9 และ 0 นะฮะ มีทั้งหมด 2 โปรไฟล์ในการเลือกนะครับ เลือกบันทึกได้โหมดโปรไฟล์ใดโปรไฟล์หนึ่ง จากนั้นทำการกดไปที่ฟังก์ชันบวก END จะมีแสงไฟกระพริบที่มุมขวาบนก็เริ่มทำการบันทึกแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนสีไหนก็เลือกได้ตามใจเราเลย จากนั้นทำการกดฟังก์ชัน END ครั้งจะเป็นการบันทึกค่าทั้งหมด เพียงเท่านี้ก็จะสามารถใช้งานโหมด Custom DIY ได้แบบจัดเต็มแล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับการตั้งค่าทั้งหมดให้เรากดไปที่ฟังก์ชันบวก ESC ก็จะเป็นการรีเซ็ตระบบทั้งหมดกลับคืนสู่ค่าโรงงานตั้งแต่ตอนแรก ถือว่าสะดวกมาก ๆ เลยนะครับสำหรับส่วนตรงนี้ ต่อมาจะเป็นการควบคุมความสว่างและการควบคุมโหมดความเร็วของไฟนะครับ จะสามารถควบคุมได้ที่ปุ่มของลูกศร โดยการปรับระดับสามารถปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันสำหรับความสว่าง ส่วนความเร็วสามารถเลือกได้ในบางโหมดเท่านั้น สามารถปรับได้ 5 ระดับเช่นเดียวกัน สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือฟังก์ชัน Windows Lock ที่มีมาให้สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ ถือว่าคุ้มมาก ๆ กรณีที่เราเล่นเกมฟังก์ชันนี้ตัดความกวนใจของปุ่ม Windows ออกไปได้อย่างแน่นอน คีย์บอร์ด Mechanical ราคาถูกสำหรับผู้เริ่มต้นตัวนี้ ทั้งสเปคและฟังก์ชันการใช้งานเรียกได้ว่า full สุดๆ ในราคาขนาดนี้ มีหลากหลายสีให้เลือกอีกด้วยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างพร้อมช่องทางการติดต่อแล้วนะครับ ทุกช่องทางเลยสั่งซื้อเข้ามาได้ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ